โอ้ย โอ้ยข้าวก็เริ่มโตแล้วนะครับผมใช่ข้าวหรือเปล่าเนี่ยกูเห็นมีแต่หญ้าเนี่ย <laughs> โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็ข้าวก็เริ่มใหญ่แล้วครับเริ่มข้าวใช่ข้าวหรือเปล่ามันไม่ใช่ข้าวนะเนี่ย ต้น อะไรวะเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้ครับเปิดตัวพระเอกใหม่ของเรานะครับนี่ ก็คือเป็นโกดังใหม่ของเรานะครับนะโกดังแมปใหม่นะครับวันนี้นะครับนะ สำหรับวันนี้มีก๊อกน้ำด้วยโอ้ยล้างตีนหน่อยไหมล่ะใครเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยใช่ห้องน้ำหรือเปล่าน่าจะใช่นะ สำหรับวันนี้เปิดตัวครับสัตว์ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับผม นะคูโบต้านะครับ เป็นล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กล้อแท็กแท็กแท็กเหล็กนะครับ คาบูตู้นะครับคาบูตู้ ใช่หรือเปล่าวะ กูถวนถูกหรือเปล่าเนี่ย นะสำหรับวันนี้เราจะออกเกี่ยวนะครับคันเดียวก่อนแล้วกันนะครับนะ สำหรับน้องๆเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะแล้วกันนะผมไปออกเกี่ยวคันเดียวแล้วกันนะครับผม อ่า เอียกเอียกเบรกเบรกเบรกโอเค นะครับ โอเค อ๋อมันต้องไปตั้งค่าแต่ละอันนี่หว่า โอเคโอเค นะครับผม ไปไปเดี๋ยวเราจะเอารถเกี่ยวขึ้นนะวันนี้ไม่มีรถไถลากนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวลากนะครับนะ มันไม่มีตัวลากนะครับ <laughs> เสียงเสียงแต่เหี้ยอะไรโคตรเหี้ยเลยเสียงแต่โอ้ดู roller มันหมุนดิ โอ้ดู roller มันหมุนเลยยังสวยอะตอน roller หมุนอะนะวันนี้ก็รถเกี่ยวคันเล็กๆนะครับนะ ดี ซี ดี ซี มึงเป็นโจ๊กเกอร์เปล่าเนี่ย ดี ซี เนี่ยฮะ หรือเป็นแบ็กแมน ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้านะครับนะผมไม่รู้ว่ากี่ตันนะครับทุกคน ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้าน่าจะประมาณตันกว่าใช่ไหม นะโอเควางปากลงไปครับนะ แป๊บ เดี๋ยววันนี้กับพี่ หล่อของเรานะครับเดี๋ยวพาไปเกี่ยว ที่ map เอ่อ map ของเราจะเป็นที่ map เอ่อเลขสิบเก้านะครับก็ประมาณนี้เลขสิบเก้านะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับเลขสิบเก้านะออกซ้ายออกขวาไปนะครับออกขวาไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปนะครับก็ไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยากนะ นะเดี๋ยวถอยก่อนละกันก็ต้องออกออกทางนี้นะครับ
ทางหน่อยรถกำลังถอย
หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยลูกเพ่ รถกูจะถอยเลยลูกเพ่มึงได้ยินเสียงไหมเนี่ยเฮ้ยตายเด้อออกขวาไปนี่นะครับอ่าตรงไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงไปก่อน สามชาก่อนแล้วไหมสามชาก่อนไหมล่ะนี่นี่นี่แบบนี้ใกล้ๆนะครับ ที่จริงกูเอารถเกี่ยวเดินมาเองก็ได้นะเนี่ย <laughs> รถเกี่ยวเดินมาเองก็ได้เออเออเออโอ้ยวันแรกก็จะประเดิมตกรถเลยเหรอลูกพี่ ขออนุญาตผ่านหน่อยนะครับขออนุญาตผ่านหน่อยนะครับอันนี้เป็นที่อะไรครับเนี่ย ขออนุญาตผ่านหน่อยนะครับที่อะไรวะที่กำจัดน้ำเหรอเนี่ย ขออนุญาตผ่านหน่อยนะครับนี่ครับผม แปลงนี้ครับแปลงเล็กๆนะไม่ค่อยใหญ่นะครับ นะเดี๋ยวเอาเอ่อรถเกี่ยวลงเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ลุงอยู่เว้ยลุง เอ้ยลุงไม่เห็นมาเลยลุงเนี่ย เอ๊ เสียงอะไรวะเนี่ย เสียงแมงอะไรร้องวะเนี่ย เสียงแมงอะไรร้องวะ โอเคเดี๋ยวรถลงก่อนแล้วกันนะครับนะ กูจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยปกติต้องขึ้นทางนี้เนาะขึ้นรถเกี่ยว นะครับผม ปื้บึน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 โอเค อ่าเอ้ยตกหลุมทีเดียวเบี้ยวเลยวะ <laughs> ให้ตายเดี๋ยวซาร่า อ่าโอเค วันนี้คือรถเกี่ยวใหญ่มาเลยครับนะวันนี้เกี่ยวคูโบต้านะครับนะตู้แอร์เราไร้สาระนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเทเลอร์แอบก่อนแล้วกันครับวันนี้มาคนเดียวนะครับวันนี้นะครับมาคนเดียว อ่าย้ายมาคนเดียวนะแล้วกันนะครับผม เออเอาเทเลอร์แอบไหนดีวะเนี่ย รถกูจะติดหรือเปล่าวะเนี่ย อ่าเทเลอร์แอบนี่แหละนะครับ คงไม่มีรถผ่านหรอกมั้ง โอเค นะครับ ไปเดี๋ยวรถเกี่ยวลงเลยแล้วกันนะครับนะรถลากเข้าเราก็อยู่บ้านนู่นนะครับนะยังไม่มานะครับ รถเกี่ยวลงเลยแล้วกันทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้โอเค นะครับผม <laughs> รถเกี่ยวเกี่ยวไปไปเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเกี่ยวเลยแล้วกันครับนะโอ้สับเอ้ยถอยหลังแต่ละทีแม่งมียกล้อด้วย <laughs> อยากแจบเลยวะ นะครับผมก็ว่ากันไปโอเคเดี๋ยวเออ ผมไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นยังไงนะ ผมก็ ไอ้เหี้ยดับรถดับเดี๋ยวเดี๋ยวรถดับรถดับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอเคเกี่ยวได้แล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ซื้อนะยังไม่ซื้อนะเฮ้ยเกือบโง่ให้คนดูอีกแล้วเนี่ย อ่าซื้อนาก่อนละกัน เกี่ยวแล้วนะลูกพี่นะ เปิดวันนี้เอารถเกี่ยวเล็กครับวันนี้นะรถเกี่ยวเล็กนะครับผม ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ อาจจะไม่เสร็จง่ายนะนะครับผมอาจจะไม่เสร็จง่ายนะครับ เอ้ย เกี่ยวแปลงเล็กมากแต่ข้าวดีจัดเลยทุกคน ข้าวดีจัดๆเลยนะครับอืม โอเคผมเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย เข้าดีมากครับ รถอาจจะวิ่งช้านิดนึงนะครับนะ ไม่นิดหรอกช้ามากเลยแหละแม่งวิ่งแค่แปดเอง โอ้วันนี้ได้ขับคูโบต้านะครับนี่มองภายในก็จะประมาณนี้ครับมีกระจกให้ดูด้วยแต่กระจกมึงมองอะไรเนี่ยไม่เห็นนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย อ่าก็รถเล็กเนาะมันก็อาจจะ อืมแปลกๆนิดนึงนะครับรถเล็กนะครับก็อาจจะไปช้านิดนึงนะครับ ปืออาจจะไปช้านะครับผมรถเล็กรถเล็กนะครับไม่ใช่รถใหญ่นะครับ ผมก็ไม่เคยเกี่ยวเหมือนกันแล้วรถคูโบต้านี่นะ จวดนะครับนี่รถเล็กรถเล็กนะครับผม ปือ เขาน่าจะทำแท็กยางมาเนาะอันนี้เป็นแท็กเหล็กนะครับแท็กเหล็กเฮ้ยเอารถมาจอดฝั่งนี้ดีกว่าลูกพี่ฝั่งนู้นมันขวางทางเขา เออจอดนู่นแหละ <laughs> จอดนู่นแหละ นะครับไม่ขวางหรอกไม่ขวางหรอกใครจ๋องแจงในมาเรียกเรียกได้เลยนะครับนะไอ้พวกในเกมเนี่ย นะ <laughs> ครับ ปือเกี่ยวไปครับเกี่ยวไปชิวๆนะครับ รถเล็กครับผมอาจจะนานนิดนึงครับวันนี้ยังไม่มีรถใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพารถใหญ่มาอยู่นะครับ นะ รถใหญ่บ้างรถเล็กบ้างสลับกันไปแล้วกันนะครับผม เออแมคโครบ้างนะครับเดี๋ยวงานแมคโครมีอีกเพียบงานเกี่ยวแม่งมีอีกเพียบนะครับ นะขึ้นอยู่กับว่าใครคนดูกับผมเนี่ยใครจะเบื่อก่อนกันแล้วกันนะครับ นะ คนดูกับผมเนี่ยเออใครจะเบื่อก่อนกันนะครับมาดูกันว่ามาดูกันได้เลยนะครับ นะใครจะเบื่อก่อนกัน <laughs> มันต้องมีสักคนแหละที่เบื่อก่อนละเออคืองานเนี่ยมีเยอะแน่นอนครับ นะงานเนี่ยมีเยอะแน่นอนครับ คือใครอยากดูเกมอะไรก็สามารถเม้นบอกได้นะครับเม้นบอกได้เลย นะครับ สามารถเม้นบอกเม้นบอกผมได้เลยแล้วกันนะครับอยากดูเกมอะไรโอ้โหเศษซากนี้ มาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ยฮะ ซากปรักหักพังตรงเนี้ย อันนี้แบบนี้สามารถปล่อยน้ำได้นะครับทุกคน เออซากปรักหักพังนี่มัน มาทำอะไรกันไว้เนี่ยฮะ ไอพวกเด็กพวกนี้เนี่ยเออ พวกวัยรุ่นแน่นอนครับมาทำเนี่ย <laughs> นะครับเราก็ไม่เกี่ยวข้าวนะครับ เนี่ยซากปรักหักพังโอ้ที่จริงเอารถเข้ามาในนี้ก็ได้นะครับ เออ มาอยู่เถียงนาก็ได้นะครับ เนี่ยเราปล่อยน้ำแถวนี้ก็ได้นะครับปล่อยน้ำลงก็ได้นะครับ แต่ผมไม่อยากปล่อยว่ะ เออ โอ้รถเล็กเพ่งจากช้าเลยทุกคนไม่เป็นไรเนาะเราก็ไปตามสไตล์รถเล็กแล้วกันนะครับนะไม่ต้องรีบนะครับไปช้าๆนะครับ ตามสไตล์รถเล็กนะครับนี่เป็นไงล่ะเกี่ยวไปเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ตามสไตล์ตามสไตล์วัยรุ่นรถเล็กนะครับ โอ้โหรกชิบหายเลยลุง ลุงแม่นาลุงนี่รกชิบหายเลยนะครับโอ้โห ถอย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  นาลุงแม่งอย่างรกเลยทุกคน เออ ไม่ไม่รู้ลุงหรือป้านะเรียกลุงไว้ก่อนแล้วกันนะครับเจ้าของนายังไม่มาเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเจ้าเจ้าของนาอยู่นู่นครับเจ้าของนานะครับ เจ้าของนาไปซื้อเหล้ามาหน่อยดิเจ้าของนา <laughs> เหล้าขาวนะผมเหล้าขาวนะ นะหัวปลาคอนะครับ เออ คนขับกินไม่ได้ครับคนขับ <laughs> กูพูดเรื่องอะไรวะเดี๋ยวติดเหลืองก็ซวยอีก โอ้ยตายเถอะ ไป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 นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับอาจจะออกงานบ่อยนะครับ มันต้องมีใครสักคนที่เบื่อก่อนกันนะเออต้องมีใครสักคนนะ โอ้ไม่เกี่ยวช้าชิบหายเลย <laughs> เกี่ยวอย่างช้าเลยนะครับ โอ้ดูดิรอยเล็กๆนะครับ เนี่ยรถเกี่ยวเล็กครับใช้เวลานานนะครับกว่าจะกว่าจะเสร็จนะครับ เสียงตัวอะไรมันร้องมาแถวๆนี้โอ้ย ตัวอะไรมันร้องก็ไม่รู้นะครับแหมให้ตายเถอะ บูเอออย่าไปกินหินเขานะอย่าไปกินขอบถนนเขาล่ะ เออผมกลัว กลัวไปกินขอบขอบถนนเขาอะดิ เออโอเค ไอกระจกที่มึงมองอะไรวะกระจกเนี่ยฮะ มันมองอะไรในกระจกเนี่ย เออกระจกนี่ อ่าน่าจะมองบนฟ้านะครับนะไว้ดูว่ามีอะไรตกลงมานะครับ เออไปไปไปรอยสองแล้วครับรอยสองแล้ว เอออาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับสำหรับการเกี่ยวในครั้งนี้นะครับหนาดแปลงเล็กๆนี่อ่าถ้าเป็นรถเกี่ยวใหญ่แป๊บเดียวแล้วเนี่ย นะรถเกี่ยวตัวแอร์เรานะครับ เออวันนี้วันเดียวได้ดูรถเกี่ยวสอง สองคันเลยครับสองสองอย่างเลย ทั้งตู้แอร์ทั้งเอ่อคูโบต้านะครับแม่คนดูสุดยอดเลย จัดให้เต็มอิ่มเลยนะครับวันนี้ ปึ๊บโอเค ไปครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับมา โอเค ไปเรื่อยๆครับไม่รีบครับผมไม่รีบครับ ชิวๆสบายๆครับ ปึ๊บ นะรอยเล็กๆครับ <laughs> ดูดิไปทีละรอยรอยเล็กมากเลยนะเนี่ย โอ้โห ปึ๊บนี่ครับมองภายในก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวฝั่งนี้เราจะก็จะปลูกเป็นข้าวแล้วก็เกี่ยวเป็นข้าวให้หมดเลยนะครับ นะ เดี๋ยวพาเกี่ยวข้าวโพดด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวพาเกี่ยวข้าวโพดด้วยผมเห็นป่าข้าวโพดอยู่ป่านึงนะครับ เห็นป่าข้าวโพดอยู่ป่าหนึ่งนะพาเกี่ยวนะครับ เอ๊ะอันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ยมันทำอะไรกันวะเนี่ยรอยซากเขาอะไรมาทิ้งก็ไม่รู้เศษน่าจะเป็นเศษปูนเศษกระเบื้องนะครับนี่ที่เห็นเนี่ยนี่ นะครับเศษปูนเศษกระเบื้อง เปิบอ่า ไปไปไปชิวๆนะผมชิวๆชิวๆ แฟบชิวๆสบายสบาย สบายสบายชิวๆนะครับผม อ่าไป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  เออโอ้โหเกี่ยวตั้งนานเพิ่งได้สองรอยลูกเพ่ ให้ตายเถอะลูกเพ่ <laughs> เกี่ยวตั้งนานเพิ่งได้สองรอยเลยลูกเพ่โอ้ยกว่าจะได้แต่ละรอบนะครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรครับเราไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเราไม่รีบนะโอ้ยฝั่งนี้เหยียบข้าวเต็มๆเลยนี่หว่า โอ้ฝั่งนี้เหยียบข้าวนะครับ เราไม่รีบครับเราไปเรื่อยๆนะครับเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยวกลับกลับหัวมากลับลำมานะครับ เออ เนี่ยมันก็จะเกี่ยวไปช้าๆอย่างนี้นะครับรถเกี่ยวเล็กนะครับตามตามภาษารถเกี่ยวเล็กนะครับไป นี่เนี่ยสองรอยเท่ากับหนึ่งปากของรถรถเกี่ยวใหญ่นะครับสองรอย สองรอยเท่ากับหนึ่งรอยของรถเกี่ยวใหญ่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยได้หนึ่งรอยของรถเกี่ยวใหญ่เลยเนี่ย <laughs> โอ้เพราะฉะนั้นล่นเอ่อมันจะย่นเวลาไปได้เยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเกี่ยวกลับก่อนนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนรอยเปลี่ยนรอยเพราะว่ารอยเมื่อเอ่อเปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่งเกี่ยวนะครับ เพราะว่ามันเหยียบข้าวนะครับฝั่งนี้อ่ามันฝั่งนี้มันต้องฝั่งนี้จะได้พอดีนะครับ จะได้เห็นขอบนี้พอดีจะได้เล็งได้ถูกนะครับ เออเกี่ยวข้าวต้อง มันเป็นทางของมันเลยนะไม่ใช่ว่าจะเกี่ยวไปทางไหนก็ได้นะครับ นี่ครับพี่พี่หลองเราครับพี่หลองเรานั่งเกี่ยวชิวเลยครับโอ้โห นั่งเกี่ยวอย่างชิวเลย <laughs> นั่งชิวอยู่ริมหาดเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้นั่งนั่งชิวอยู่บนรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ อ๋อ เชี่ยกู ขับอันนี้ดีกว่าขับจอยนี้ดีกว่า โอเค ปึ๊บโอเค ปั๊บเอาว้าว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  ปึ๊บแล้วมันเอาหัวเกี่ยวขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ต้องเอาขึ้นหรอกเออเพราะว่าเออเพราะว่าไอ้รถรถเกี่ยวเล็กเขาเขาไม่เขาไม่ชอบเอาขึ้นอยู่แล้วนะครับนะรถเกี่ยวเล็กเขาไม่ชอบเอาหัวเกี่ยวขึ้นนะครับ นะสังเกตได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเอาขึ้นยากนะครับ นี่ รถเกี่ยวเล็กเขาจะ ทำเป็นเออเขาจะเขาจะเดินไปเลยนะครับ <laughs> เนี่ยเขาจะเดินไปเลย หมุนก็ช่างมันแล้ว <laughs> เดินไปเลย เสียงอะไรติ๊กแตกติ๊กแตกวะเนี่ย เสียงอะไรวะ ถ้าคนใส่หูฟังจะได้ยินนะครับเนี่ยผมได้ยินเลยชัดเจนเลยติ๊กแตกติ๊กแตกอยู่เนี่ย นะครับเออมา เปิด โอ้โหเสียงแต่เบามากเลย เสียงอะไรวะเนี่ยมันจะเต็มอุ้มเหรอลูกพี่นะ โอ้ ไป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 เรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับชิวๆสบายๆนะครับผมนี่ดูดิ แมวจวดจวดครับพี่น้องจวดนี่จวดเลยครับจวดจวดมีแนวให้จวดไหมเนี่ย <laughs> นะ วันนี้เดี๋ยวเออไม่ต้องใส่พ่วงหรอกใส่กระบะดีกว่าว่ะ ใส่ เป็นรถไถลากดีกว่าไอ้ไอ้ที่ที่ลากของรถไถอะนะครับนะ มันจะได้แบบได้บรรยากาศนะครับได้บรรยากาศแถวบ้านผมก็ใส่แบบนั้นนะใช้ใช้รถไถลากเอารถ รถตุ๊กๆอ่ะเออนะครับผม นะ แถวบ้านผมก็ใช้แบบนั้นนะครับ ปึ๊บโอเค นะไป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  สบายเอ้ยอยากขักกระจกขึ้นอีกสักหน่อยนี่ ปึ๊บไปไปไปเต็มปากครับเต็มปากเต็มคำเลยครับไปแบบเต็มปากเลยนะครับ โอ้ยไปไปชิวๆเลยครับผมชิวๆเลย ปึ๊บ นี่ครับเราเราไม่ต้องไอ้นี่ครับ <laughs> เราไม่ต้องเอาปากลงครับเออไม่ไม่ต้องไม่ต้องปิดปากครับเปิดไว้ตลอดเลยครับว่ารถเกี่ยวเล็กเขาเปิดไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับนะ เฮ้ยเหี้ยกู รถเกี่ยวเล็กเขาเปิดไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับ อ่า ไอ้กูเปิดไฟทำไมปิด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 อ่า โอ้นี่สบายสบายชิวๆนะครับ โอ้ใกล้เต็มอุ้มแล้วทุกคนนะครับใกล้เต็มอุ้มแล้ว เออ เทก่อนละมั้งนี่ จะเต็มอุ้มแล้วอ่ะ อันนี้ได้ห้าพันเฮ้ยมันเท่ารถใหญ่เลยนี่หว่าใช่ไหม ใช่ใช่ไหมวะเท่ารถใหญ่ไหมวะ เอ๊ะผมคิดว่าเท่ารถใหญ่เลยนะน่ะ โอ้ยมันก็เสร็จเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยรถรถรถเกี่ยวเล็กไม่ต้องไอ้นี่ครับ เอ๊ะมันเท่ารถใหญ่เลยนะเนี่ย เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะจับงานยังยังดีกว่าครับยังไม่จับดีกว่า เปิด ปิดปิดปิดหน่อยก็ได้เอา เปิด นี่นี่จะจะจับงานตรงนี้นี่ นะ <laughs> ครับมันไอ้นี่ คือข้าวมันจะเต็มแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวจับงานตรงนี้ก่อนนะครับ เออนี่จับตรงนี้นิดนึงนะครับมันจะได้แบบ อ่าไม่ต้องเลี้ยวบ่อยนะครับ ปื เนี่ยเราไม่ต้องปิดครับนะเพราะว่ารถเกี่ยวเขาไม่ปิดอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องปิดครับนี่นะ อ๋อเราเขาไม่ต้องปิดอยู่แล้วโอเคเต็มเรียบร้อย เต็มยังวะเนี่ยไอ้ห้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้กี่นาทีแล้วอะสิบแปดนาทีโอเคเดี๋ยวผมไปเอา รถมาใส่ข้าวเลยแล้วกันครับ นะตอนแรกว่าจะเอารถพ่วงนะครับไม่ไม่เอาแล้วนะครับ นะ ตอนแรกว่าจะเอารถพ่วงไม่เอาแล้ว โอเค ปือเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวไปเอารถพ่วงมาก่อนแล้วกันครับเอ่อเอารถไถนะครับรถไถ รถไถคูโบต้าผมลงไว้แล้วนะ ผมไม่ได้ติ๊กมานะครับเอาคันนี้แล้วกันนะจะได้แบบเหมือนรถไถ นะครับเอาคันนี้ แล้วก็เอาเป็นหางลากเป็น อ่าตัว ตัวนี้แล้วกันเนาะ นะครับจะได้เป็นแบบ อ่าอันนี้หน่อยอ่าสีสีแดงสีแดงจะได้เป็นแบบเข้ากันหน่อยนะ เป็นคูโบต้าคูโบต้าอะไรผ้าคลุมผ้าคลุมเขียวไหนเป็นไงแล้ว นะครับผม นะ อ่ารถเกี่ยวมันก็รออยู่นี่แหละ นะครับนี่เป็นไงแล้วสตาร์ทเครื่องนะครับ โอ้โหดูเสียงดิ อันนี้เป็นรถในเกมนะครับเออคูไอรถไถผมลงไว้แล้วนะผมมันยังไม่ได้ติ๊กมาเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าคลิปหน้านะครับ ไอ้เหี้ยกูจะซื้อรถทำไมวะเนี่ย อ๋อกดตัวไหนวะกูลืมกูซื้อรถทำไมวะรถอยู่บ้านจอดเพียบเลยดูดิ โอ้จะซื้อทำไมก็ไม่รู้ อ๋อเนียบลากไปแล้ว เออดูสิว่ามันจะจำทางได้หรือเปล่า จะกูมาผิดทางแล้วเนี่ย แค่นี้ก็มาผิดทางแล้วเนี่ย แค่นี้ก็มาผิดทางแล้วมันต้องไปทางนู้นนู่นน่ะนู่นน่ะรถจอดอยู่นั่นน่ะ อ่า ไอ ไปแล้วไปแล้ว นี่มันต้องออกทางนี้นะครับ ไปแล้วครับอ๋อใช้รถไถลากเอานะครับนี่มันจะได้บรรยากาศเอ่อ เป็นแบบอ่าดีๆนะครับนี่มันจะได้เป็นแบบบรรยากาศดีๆนะครับ อ๋อเอ๊ะเสียงอะไรวะเนี่ย ผมไปเปิดอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะอะไรวะเนี่ย เออมามาข้างล่างเลยมาข้างล่างเลยนะครับนี่มาข้างล่างเลย มาล่างเลยลูกเพี้ย โอเคมานี่เลยมานี่เลยลูกเพี้ย นะเปิดผ้าคลุมกดตัวไหนกดตัวอะไรวะเนี่ยกดตัว เอ็น เหรอตัว เอ็น โอเคนะครับ มานี้ โอ้เสียงอะไรร้องว่าจักรจั่นเหรอ เฮ้ยทำไมรถเราดับอ่ะ กูไม่ได้ดับเครื่องนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไปครับมาปืน เอ่อเปิดที่เกี่ยวครับ โอ้อ๋อโอ้ย มาข้างหลังอย่างนี้เลยเหรอวะ เออ เอาปื้อโอเคเรียบร้อยครับผมนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันนะครับนะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเกี่ยวกันต่อแล้วกันนะครับนี่ให้มันเสร็จนะครับสำหรับคูโบต้านะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม